ซุนเหมิงเหมิงคือบุคคลที่มีความสามารถมากที่สุดของเซียวชูราน นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท เมื่อเห็นซุนเหมิงอยู่ที่นี่ เซียวชูรานผู้เรียบง่ายก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอคิดว่านี่อาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ จู่ๆซุนเหมิงเหมิงก็เดินเข้ามาหาเธออย่างกระทันหัน แล้วกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ท่านเซียว ข้ารอท่านอยู่ที่นี่ตามคำสั่งของพ่อบ้านถัง ข้าจะพาท่านกลับไปหาทอมสันอีปิน ที่หลังเราจะออกเดินทางคืนนี้ และข้าจะไปกับท่านและพ่อแม่ของท่านด้วย เซียวชูรานมองเธอด้วยความตกใจ เธอมีคำถามมากมายอยู่ในใจ แต่ชั่วขณะหนึ่ง เธอไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี ซุนเหมิงเอื้อมมือไปรับกระเป๋าเดินทางและเป้สะพายหลังของเธอ แล้วพูดด้วยความละอายใจเล็กน้อยว่า ขออภัยครับคุณเซียว เนื่องจากมีเหตุผลพิเศษ ผมจึงไม่สามารถบอกตัวตนของผมได้ ผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพ่อบ้านถัง และผมมาที่นี่เพื่อปกป้องความปลอดภัยของคุณ เซียวชูรานกลับมามีสติอีกครั้ง ทันใดนั้นก็ยิ้มแห้งๆ แล้วพูดอย่างเขอะเขินว่า ฉันคิดว่านายมาที่นี่เพื่อสอดแนมฉันใช่ไหม นายมาที่นี่หลังจากที่ฉันก่อตั้งสตูดิโอได้ไม่นาน หลายคนลาออกเพราะแรงกดดัน แต่นายไม่เคยบ่นหรือรู้สึกเหนื่อยเลย ฉันคิดว่าในที่สุดก็เจอมือขวาแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะมีอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้น ซุนเหมิงเหมิงพูดอย่างตรงไปตรงมาพร้อมรอยยิ้มว่า ท่านเซียว ข้าเป็นคนปิดบังความจริงก่อน ข้าเข้าใจอคติของท่านที่มีต่อข้า ข้าไม่อาจแก้ตัวให้กับการปกปิดและการหลอกลวงของข้าได้ ข้าบอกท่านได้เพียงว่า ถึงแม้ข้าจะไม่ใช่ทหาร แต่ข้าก็ผ่านการอบรมสั่งสอน และการบริหารทางทหารที่เข้มงวดที่สุดมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นในฐานะทหาร ข้าจึงถือว่าการเชื่อฟังคำสั่งเป็นหน้าที่ของข้า ท่านสั่งให้ข้าอยู่เคียงข้างท่าน และข้าก็ต้องทำตาม เซียวชูรานถามนางว่า หากท่านได้รับคำสั่งให้ฆ่าข้า ท่านจะทำมันโดยไม่ลังเลเลยใช่ไหม ซุนเหมิงไม่ตอบคำถามเชิงรุกของนาง แต่ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า หากคำสั่งกำหนดให้ข้าต้องตายเพื่อท่าน ข้าจะไม่ลังเลเลย เซียวชูรานไม่คาดคิดว่าซุนเหมิงจะให้คำตอบกับเขาเช่นนี้ ในขณะนี้ความทุกข์และความรู้สึกเหมือนถูกหลอกในหัวใจของเธอก็หายไปทันที นางเข้าใจและเข้าใจซุนเหมิงเหมิง ซุนเหมิงมีจุดยืนและจุดยืนของตนเอง นางกำลังปฏิบัติหน้าที่ของตน สำหรับนางแล้วไม่มีถูกหรือผิดอย่างแน่นอน คำตอบของเธอก็ฉลาดมากเช่นกัน หากเธอถูกสั่งให้ตายเพื่อตัวเอง เธอก็จะตายเช่นกัน นัยยะแฝงคือ หากเธอถูกสั่งให้ฆ่าตัวตายจริงๆ เธอก็จะตายเช่นกัน การฆ่าคนและการตายเพื่อคนอื่น ตราบใดที่มันเป็นคำสั่งก็ไม่มีความแตกต่างสำหรับเธอ เธอจึงอดถอนหายใจไม่ได้ คุณเพิ่งจะยี่สิบเอง คุณจะซื่อสัตย์กับพวกเขาได้ยังไง คุณยังเด็กมาก ทำไมไม่ค้นหาความหมายของชีวิตด้วยตัวเองล่ะ ซุนเหมิงยิ้มและกล่าวอย่างใจเย็นว่า ท่านเซียว พวกเขามอบชีวิตที่ข้าต้องการ หากไม่ได้พวกเขา แม่กับข้าคนตายไปนานแล้ว พวกเขาให้การศึกษาทางทหารแก่ข้าตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ใช่เพื่อตอบแทนพวกเขาในอนาคต แต่เพื่อข้าจะได้ฆ่าศัตรู ข้าทำสำเร็จและพวกเขาไม่ได้จำกัดอิสรภาพของข้า ข้าเลือกที่จะอยู่และทำงานเพื่อพวกเขา ไม่เพียงเพราะพวกเขาใจดีกับข้ามากเท่านั้น แต่ยังเพราะพวกเขาเป็นคนดีจริง ๆ ด้วย เซียวชูรานพยักหน้าด้วยความสับสน ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เอาละท่านนายไปกับเราด้วย เราจะมีคนรู้จักคอยดูแล นายจอดรถไว้ที่ไหนไปกันเถอะ ซุนเหมิงยิ้มและกล่าวว่า ท่านเซียวบอกตามตรง ครั้งนี้ฉันจะไปจากจีนกับคุณ เมื่อเราไปถึงที่นั่นแล้ว ฉันและเพื่อนร่วมงานตัวจริงของฉัน จะดูแลชีวิตประจำวันของคุณและครอบครัวของคุณ เราอาจจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานในอนาคต เซียวชูรานดีใจมากเมื่อได้ยินเช่นนี้ แต่ก็สงบลงในไม่ช้าแล้วพูดเบาๆว่า พวกเขาขอให้คุณอยู่เฝ้าดูพวกเรางั้นหรอ พวกเขากลัวว่าฉันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ และติดต่อเย่เฉินงั้นหรอ ซุนเหมิงกล่าวว่า ท่านเซียว พูดตามตรง ในยามที่ท่านชายกำลังเผชิญวิกฤต ต่อให้ท่านปล่อยเขาไปโดยสิ้นเชิง ท่านก็อาจไม่ปลอดภัย ในสถานการณ์ฉุกเฉิน จริง ๆ แล้วไม่มีความแตกต่างระหว่างการเฝ้าติดตาม